สวัสดีครับ ผมชื่อกาย ผมอยู่กับแม่สองคน แม่ผมเป็นผู้ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลความสะอาด นี่ครับ แม่ของผมเอง แม่ดูแลผมทุกอย่าง แต่ผมก็ช่วยแม่นะ บางครั้งแม่ก็ตีผม แต่ผมก็ผิดจริงๆนั่นแหละ สงสัยใช่ไหมครับ ว่าพ่อของผมหายไปไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเคยถามแม่นะ แต่แม่ตอบด้วยน้ำตา ผมเลยไม่คิดที่จะถามอีก เพราะแค่ผมมีแม่ ผมก็มีความสุข แม่เป็นทุกอย่างสำหรับผม นี่แหละครับ เรื่องราวดีๆของผม